ปีนเป็นน้ำอย่างมือหลอกตีนหลอก
นั่น เกียร์น้ำอีกละ <laughs> ตีนก็จะเงินมันเกียร์น้ำมือเกียร์น้ำมาว่าไดดอก <laughs> มือเป็นเกียร์น้ำมาเต้ยว่า <laughs> ตั้งหลายก็มีแต่เป็นตีน <laughs> มือเป็นเกียร์น้ำ <laughs> โอ้ยมือบะมากน้ำตัวกันเกียร์น้ำ <laughs> มือเป็นเกียร์น้ำกล่องอีหยัง
น้ำเปิด กล้องอันนี้ยิ่ง
กล่องว่าสัน
ก็อยากขาดเราดีแต่ในใจมันก็ต้องขาด
ห่วยก็เป็นจังสันกล่องว่าสัน
แต่นี่ยังหมดกล่อง
เออก็ว่ากล่อง
ขี้มากอง
เออมาซอยขอนะบ่ทันเห็นหยังอยู่ นอนล้มอยู่หน้าประตู ถึกยิงดากสามโตกองศพข่อยก็เป็นจังซั่นโอ้ของเขา
รู้ของ
ถึกอีหยังอ่ะ เลิศ เออ
ชนะ
แม่มไดมอนด์เบิดเลยฟังนั่นน่ะ เอาเนี่ยสิไปเฮ็ดงานกรุงเทพ ผ่านได้ป่าวะ
เขาเลยเขาเลย
คนอีสานตะขาวมันบ่
คือเป็นลมเอง
โอ้ย <laughs> กูล้มอีกแล้ว ช่วยกันนี่ ช่วยกันนี่มันโดดลงมาสิจับแล้ว มันสิจับไว้แล้ว
เดี๋ยวไปแปลงไหนคือเจ้าพี่เจ้าพี่ใจกลางลงตรงเลย ว่า อย่างนี้ก็เป็นลม
กิ้งก็เริ่ม กิ้งก็เริ่มถึงบักนั่นอีกแล้ว
เรียนนี่เยอะ
กิ้งถึงบักเดียวกันก็ไปเลยบักนี่แหละซ้ำไป แต่เบื้องบักนี่ก็สิซ้ำกิ้งนั่น <laughs> วายย่อยยับอีกแล้วตานี่ หัวพิมพ์ปะนะ <laughs>
เรียนไม่ได้
หมูยิงหยัง หมูยิงหยังเอาบักหมูคือเหรียญสั่น เอามึงยิงซอยเขาเมียเออโอซาวาเนี่ยซับไปเลย อุ้ยมีภาพหน่อย ปั๊มยาปั๊มยา อุ้ยหามเอ้ย4 2ปะนะ มันซับสะโขบว่าเป็นว่าหมู มึงต้องซับสะโขบเพื่อกูนี่นำดวดดวดเลย เออเอาลงไป เขาขึ้นทั้งทั้งขึ้นทั้งทั้งเลยอะ ทั้งเขาป้อมพุ่น เอามันเขาหัวเออเอามันเอาเหลือตัวเดียวซ้ำเลยซ้ำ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  อ่ะระวังระวังมันยิงอ่ะระวังมันยิง
ข่อยไม่สูตร
เอามูลมละอ่ะ ตายแบบเงินตายแบบมึนมึน แตกแปะไปเดียว
บอกแล้วข่อยมีสูตร
แตกแปะใครตัวมีดระเบิดให้อยู่
ไม่แบ่งข่อยมีบางเดียว หลายคน
sorry เก็บอัตโนมัติ จำฉันได้หรือเปล่ามันอยู่ไหนล่ะ ใส่ขาเนี่ยมันสีลมแล้วตัวหนึ่ง โอ้เขาได้โอ้ใส่เนี่ยใส่เนี่ยมันสีลมแล้ว มึงก็ยิงมาถึงมึงจะนัด โอ้ยมันไม่ตายวะ ไม่ตายเว้ย สวัสดี สวัสดีคิงมันอยู่นี่ ยังมันอยู่นี่
นี่ก็ออก
เออไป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 ชุบมูไปชุบมูไปชุบมูไปชุบมู
บ่ได้แป้งคนอยู่หั่น
เอ้าอยู่หลังอยู่หลังหลังคิง บ่ต้องซ้ำบ่ต้องซ้ำเอาบอกไหม
สิ่งนี้สองจัก
หลีรอนี่น่ะ นั่นเดี๋ยวทั้งงานทั้งงานนี้มันนั่นเอาเลยแตกแตกบ่แตกกระบาแล้ว
ลูกไรเดียงสา
เออ อ่ะเด็กตัววะ พ่อสองบ่ไง เอาตัวเดียว
เอาเสียงมาไหม
เพื่อคือเป็นมาไอพอมัว
ก่อนกัน
กูกาตัวเดียวมันนะสู้
เราบักตีมามันดังไอ้มันดังหื่นเนาะมันดังหัวละ
คืออย่างมันอะไร
ไอแหงไหมเคยเป็นวะไอแหงไหม
คือ
เออไอแหงพะนะหัวแหง
หัวแหงแหงค่ะ ไอ้ยิ่งหัวแหง ควรจับพีกิ้งโรเลยเปีย
หัวเป่าลมเลย
หัวแหง
หัวเป่า
หัวแหงเออหัวปอลม ยังก็บางสัตว์กูอยู่น้ำใหม่ไปเลย กูไปละ
เอาไอ้แป้งไอ้แป้งเดียว
ระเบิดระเบิด
มันแหลกกันนั่นกันนั่นนี่
จะละจะละจะละจะหลีเคยฟังเพลงนี่ มาสวยนะมาสวยนะ
มีระเบิด
เขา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  เขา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  เออมึงไงขวาเออ สวยแน่สวยแน่เลยตัวเดียวนะไม่กูแตกอีกแล้ว เออมันอยู่ไหนล่ะคิงยิงมันหัวนั่นยิงหัวมันขาวๆน่ะหัวงอกๆยิงมันถึก <laughs> ดาเมจมันล็อกกิ้ง สไลด์ลงมา มันเสียเปรียบ เจ๊ อย่าซ้ำศพมันดูบดี เอ้า มันก็นี่ไหม อย่าซ้ำศพเขาสิฮึกเหิม
เนาะเออไอ้เพียงมันเป็นนั่นน่ะ เขาเอิ่นมาทำเนียมเฮาดี
ฮึก เออว่าเป็นยังดอกมันเหิมบ่ดันน่ะล่ะ3-1 มันเหิมบ่ได้แล้วล่ะ
ไอ้เพียงถามถึงกับเฮากับเคยผ่านมาแล้ว
เออ เออสร้างว่ามันฮึกบ่ได้แล้วล่ะตานี่
2,000 years later.
เอามึงเห็นบ่น่ะ เออกูว่าละมูเล่นโคตรเออ เอาซ้ำศพกูบอกแล้วอย่าซ้ำศพ ว่าเป็นยังดอกมันเหิมบ่ทันแล้วล่ะ3-1มันเหิมบ่ได้แล้วล่ะ
ไอ้เพียงถามถึงกับ
เออ ไอ้อยู่ที่นั่นไอ้อยู่ที่นั่นอ่านมาแล้วอ่ะ อยู่ฟังไปฟังมันเลย
อุ้ย แก
คิงมาอยู่ทำไม
เร็วเร็ว อ่ะเร็ว
โอ้ยเมียเมื่อกูตก มึงเพียปะนี่เหลือสองหนึ่งสองสองลงไปซ้ำลงไปซ้ำ
อันบักเบอร์อันนั้นคือว่าเขาถูกว่าเบอร์สาม
เบอร์สามไปชุบได้เบอร์สามไปชุบได้เลย ชุบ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  โอ้ซองกวง800 เมตร
หรือหนึ่งโต ผู้แมงก็
หนึ่งหนึ่งมูสองสุดท้ายแล้ว
โอ้ดึกไปเอามึงซื้อมาหยังปันระเบิดอันนี้มึงซื้อมาหยัง เขาจะไปชุบกันมัน
เพื่อนมึงทำควยเลยวะ
ควยเลยวะ
โอ้ตกลงมาบัดเอา
เอา
เขาไปชุบกันแล้วบัดนี้
มันอยู่เนี่ย
เขาจะชุบกันเร็ว ชุบกันแล้วมั้งนี่
เอ้า
โอ้
กูเด้อ
มันอยู่สิแต่ขี้มันหลบอยู่แต่
ของคิงอันบางทียิ่งคิงอันมันตายแล้ว
โอเคยิงยิงยิงเออ ใจจีนอีกแล้ว
มา
โอ้คนลุ่นตานี้ประเดี๋ยวจังเลย
เบื่อ เนี่ย MVP ครับ
เอ็มไปเลยว่าแต่มันชนะว่าแต่มันชนะกับว่าใจเราไอ้ เอาเปิดไหม